ขอเขาแล้วแหละพอรีบเลยก็ไปขอครับ เดี๋ยวก็ต้องรอที่
นี่บ่าวเบียร์มาผมก็ติดตามช่องบ่าวเบียร์อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ผมดูบ่าวเบียร์ทุกคลิปเลยนะครับผม FC บ่าวเบียร์ช่องให้บอกจะได้ FC บ่าวเบียร์นะครับนี่เจอตัวเป็นๆแล้วครับ FC ผมนอนแอบส่องอยู่ในคลิปอยู่ประจำ
บ้านใหม่
โอ้สบายดีเมเดย์สวัสดีค่ะ
แล้วยกพื้นสูงนี่ลมเย็นไหม
โอ้เย็นน้ำ
เย็นมากหนาวบักคักเลย ลุงงามบ่บ้าน
ลุงยังไม่เห็นยังไม่เข้าไป
ยังไม่เข้าไป
ดูตลอด
ดูตลอดอ๋อแอบส่องเบียร์แอบส่อง
ส่องช่องเจ้าตลอด
แอบส่อง
ลุงไม่ได้ไปเลยลุงแอบดูส่องนะครับไอ้ลุงแอบส่องประจำลุง
เบียร์มาขออนุญาตลุงเรื่องอะไรบอกเมเดย์ไปสิ
บ่าวเบียร์น่ารักโอเคครับ
นี่มาขออนุญาตลุงให้พี่เพชร cover เพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
อ๋อ
ก็คืออยากจะสานฝันให้พี่เพชรนะแกอยากจะเป็นนักร้องแบบก็เลยเอาเพลงลุงนี่แหละ
เอาพี่เพชรร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ
แกไม่ได้อยากเป็นนักร้องแกอยากจะถ่ายทอดชีวิตเราสองคนที่มาที่นี่
อ๋อ
มาเพราะว่าเพลงนี้ก็เลย
นั่นแหละ
เออ
ลุงอนุญาตใช่ไหมครับลุง ลุงอนุญาตแล้วนะครับนี่ครับ
ครับ
ลุงอนุญาตแล้วนะครับ
ยิ้มยิ้ม
จริงๆแม่ดูคลิปของบ่าวเบียร์อยู่นะ
ครับ
บ่าวเบียร์ลองทำคลิป8 นาทีสิจะได้มีขั้นโฆษณาตรงกลางเพิ่มอีก
ยื้อผมเป็นนะครับ ไม่ชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ที่ว่าอย่างไม่รู้จะว่าอย่าง
ไม่บางทีเสียดายไงคลิป6 นาทีแล้วไงเหลืออีกแค่2 นาทีมันก็จะได้ขั้นโฆษณาแล้วไง
เอาให้ครบ8 นาที
ใช่ให้ครบ8 นาทีนะ
ตามหลักยูทูบเบอร์นี่ต้องถามยูทูบเบอร์อะไรใหญ่
เพราะว่าบ่าวเบียร์คนติดตามดูแบบว่าค่อนข้างแน่นทุกวันนะ
ได้เยอะ พี่ยังติดตามเลย
เนี่ยเบียร์มาเนี่ยถึงติดตามนะตอนแรกขายไก่บ้านเนี่ยผมเคยมีอะไรดิ
ยังติดตามเลยบอก
ใช่ผมยังติดตามต้องบ่าวเบียร์เลย
แต่ไม่ต้องไปบอกคนคนนั้นนะให้ติดตามหนู
เดี๋ยวจะไปบอก
บอสต้องบอก
ฝากช่องให้บอกเจ้าแล้วด้วย
โอ้จ้า
แล้วก็มีคอมเมนต์
นี่มัน
ที่ชื่อเบียร์ที่พี่
ไม่ถึงอ๋อ8 นาที
ครับ แต่มันมีคนปลอมช่องเบียร์มาคอมเมนต์ลุงพลด้วยดิ
ผมก็โดน
แต่ไม่ใช่เบียร์ดิ
ผมก็โดน
เหรอ
อันนี้ผม
น้องเบียร์ชี้แจงหน่อย
ไม่เห็นแล้ว
มีใครปลอมช่อง
อันนี้
เบียร์พูดไปเลย
เกิน8 นิด
ก็คือ
ๆอย่างเงี้ยโอเค
ครับ
ของเบียร์อยู่
ก็คือแบบว่า มีคนปลอมช่องเบียร์นะครับมาคอมเมนต์ช่องพี่ๆทุกคนที่อยู่ที่นี่
พี่ยังโดนเลย
แต่เบียร์ไม่ได้คอมเมนต์นะเบียร์ไม่มีอะไรคอมเมนต์อะไรเลยขนาดกดไลค์ยังไม่มีเลย
อ๋ออะไรไม่มีเลย
นะครับ
นี่น่าเอา
เรียกสิทธิ์พี่เปิดได้อันนี้
ไอ้ นางเอกมิวสิกเขาไม่ได้ไปหาไหน
ฮะใครอ่ะ
ของเขาเอง
ใครอ๋อ
ถ่ายเองสองคน
เขามีนาง
ครูนี่ไง แฟนเขา
อันนี้ถ่ายแบบแต่งงาน
อันนี้มีลิขสิทธิ์ไหม
มี
มีครับเดี๋ยว
อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มี
โอเค
เปิดได้เปิดเสียงได้เสียงได้
หน้าตาบ่ได้ดีดอกแต่ก็บ่เคยหลอกให้เสียใจ
นางเอกชีวิตจริงด้วย
แค่มีให้มั่นใจให้เจ้าคนเดียว
น่าจะมีร่วมกันสักเพลงหนึ่งไหมบ่าวเบียร์กับลุงพล
เอาไหมลุง
เอาเพลงโจ๊ะโจ๊ะ
เอาเพลงโจ๊ะโจ๊ะ
มีคู่กับบ่าวเบียร์สักเพลงนะเพลงอะไรดีนะ
ตอนนี้เบียร์กำลังทำเพลงอยู่หนึ่งเพลงแต่ว่ายังไม่ใส่เสียงแต่ดนตรีนี่เสร็จแล้ว
เบียร์ร้องเพลง
ลุงจะลองไหมได้ครับ
เดี๋ยวต้อง
ให้เพลงนะ
ต้องเบียร์ guideline ก่อน
ได้ cover
ฝาก
เป็นเพลงช้าเพลงช้า
ฝากคุณเบียร์ฝากช่องให้ผมด้วยนะครับเขาบอกเจ้าแล้ว
ฝากช่องบ่าวเบียร์ท่าพนมด้วยนะครับ
ครับผม
โดนเลย
ให้ฝากช่องให้บอกเจ้าแล้วช่องบ่าวเบียร์ให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาหันมาหนูจะฝากช่องให้ฝากช่องพี่นัท channel ด้วยนะคะ
ฝากช่องเมเดย์ได้ไหมคะ
เอาด้วย
ไม่ได้คุยตามตั้งหลายแสนแล้วผม30,000เองนะครับฝากบ่าวเบียร์ฝากช่องผมด้วยนะครับ
ปากแปรตระกูลเยอะ FC ตระกูลเยอะนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่อยลืมบอกเจ้ายังน้อยอยู่
ใช่เขาลืมบอกเจ้าด้วย
นี่รอลำอยู่นะคะรอน้ำ
50,000ผมจะลำน้องน้ำมนต์จะสอนลำให้
พาลุงลำด้วยนะ
ไปยังคิด
เดี๋ยวส่งใกล้ให้ครับ
ได้ยังนี่ครับ
รถตำรวจแล้ว
นะ
แต่ว่าข้อไม้สุดยอดเลยครับ
จะรอชมผลงานคู่กันนะคะ
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
เพลงว่าอะไรเนี่ยบอกได้ยังถามเขายังเขาอยากจะ
ชื่อเพลงได้
หรือเปล่า
นี่ไง
ลุงอะลองครูเบียร์ป่ะครับ ต้องถามลุงนะเนี่ย
ต้องถามลุง
ขอเพลงเต้นๆลุงชอบมาก
เพลงเต้นๆ
โจ๊ะเป็นโจ๊ะ
เพลงโต๊ะยังไม่มีเลยเดี๋ยวต้องไปหาเพลงก่อนแต่ตอนนี้ทำเพลงช้าเพลงช้าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับเพลงช้าน่าจะเร็ว
เดี๋ยวเราจะเล่น music กันเอง
ครับนี่ก็
แล้วบ่าวเบียร์มาอยู่บ้านพี่นัทเนี่ยกี่วันแล้วนะแบบว่ามาอยู่ทั้งวันเลยอ่ะ
ก็จะเพลงไอ้นี่แหละเพลง
เบียร์มา
ลุงพลคนก่อเดี๋ยวจะให้เบียร์คิดไอ้นี่มาเลยคิดรูปแบบ
การถ่ายครับ
ใช่เดี๋ยวไปทำเพราะว่าเพลงนี้อาจารย์เขาเอาเพลงรอบใหม่มาแล้วเอา3เพลงใหม่มาแล้วแต่เพลงนี้ยังไม่ทำ MV เลย
เพลงนี้น่าสนเบียร์
ก็จะมีบาวนุร้องกับนกยุงอ่ะแต่ว่าผมจะเอาฉบับผมร้องทำเป็น music
MV นะได้
เอานักแสดงของเบียร์ด้วยก็ได้ที่อ้วนๆอ่ะ
โอ้
แสดงประจำไก่ด้วยนะ
แกขายของอยู่ตลาด
ครับไปเดี๋ยวเราเดินทางไปขยะไปทิ้งกันครับทำไมเอาโทรศัพท์มาด้วย
ผมไปยังครับ
ลุง
มาถ่ายคลิป
เดี๋ยวถามหน่อยลุงไปซื้อเหล็กตรงไหนร้าน
จะฝั่งนู้นฮะ
ร้านเหล็ก
ร้านเหล็กหลังคาเหล็กเตางอยไงร้านหลังคาเหล็กอ่ะ ก็เอาขยะไปทิ้งนะ เอาชีพไปทิ้งน้ำเด้อก็ต้องเอามาน้ำ
เอานี่ไปทิ้งเด้อลุงเด้เอาไปทิ้งเด้อตระกูลปากแปรเยอะหลายตระกูลปากแปรเยอะหลาย ตระกูลปากแปรเยอะ บ๊ายบายลุง
อะไรล่ะนี่
ให้บาเวีย
ขอบคุณครับ
ของฝากจากลุง
โอ้ย
กินให้หมดเด้อ
คนกินปะ
อะไรอ่ะ
อะไร
นี่คือ
ถั่ว
ดูถั่วนะครับ
ดูถั่ว
เอาสีเก็บไว้
เก็บไว้ดู
เก็บไว้ดู
เป็นไงเบียร์เข้ามาหมู่บ้านยูทูบเบอร์ครั้งแรก
โอ้
อย่าบอกนะว่ารู้สึกเหม็นขยะ
บอ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตลุงได้แล้วเนาะ
ใช่เราจะไปทำสานฝันเราต่อนะ
เพลงอะไรนะ
สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
ใช่ร้องด้วยพี่เพชรนะ
พี่เพชรร้อง
เดี๋ยวพี่นัทอ่ะ
พี่นัท
เผลอๆไปจากพี่เพชรกับ
เต้น
พี่นัทเป็นคนเล่นพี่นัทเป็นคนเล่น
พี่เพชรพี่หนูนา featuring กัน
ใช่
โอเค
ตามนี้นะคะเอาเหลืออีกหนึ่งนาที
ติดตามชมเนาะ
พี่ไม่ได้ถามอะไรนะมาอยู่นี่กี่วันใช่ไหม
เออใช่
ก็ประมาณตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ
แล้วไงคิดไงมาอยู่กับพี่เป็ด
พี่นัทเขาใช้ชื่อเป็ดว่าพี่เป็ด
เดี๋ยวก็คุยกับแกตลอดดิคุยทางไลน์คุยอะไรแล้วเราก็ถามอยู่เป็นไงพี่เป็นไงบ้าง ก็เลยแบบว่า เป็นห่วงแกนะเป็นห่วงแล้วก็เลยเอออยากจะมาดูพอมาดูปุ๊บมาเห็นปุ๊บมันก็เลยแบบ ลองตัดสินใจแบบ มาช่วยแบบ
สัมผัสชีวิตจริงๆ
มาช่วยแบบ สร้างบ้านมาอะไรด้วยให้มันแบบเสร็จซะก่อนใช่ มีน้องขายไก่ทอดแทนด้วยแหละก็เลยแบบมีโอกาสได้ไปอะนะ ถ้าไม่มีน้องไม่มาเลย
เรื่องของเรื่องอยากเปลี่ยนบรรยากาศทำคอนเทนต์
ไปที่นี่มาเลยเอ้ยมันอันนั้นดิ
บรรยากาศมันดี
ติดใจบรรยากาศไหม มยอมเมื่อเลย
<laughs> ทิ้งเมีย
ถึงขนาดภรรยาส่งเสื้อผ้ามาให้อยู่นี่เลยใช่ไหม
เบียร์กลับบ้านปุ๊บกลางคืนใช่ไหมพี่ กลับไปบ้านปุ๊บก็แบบ ขึ้นห้องเห็นกระเป๋าเสื้อผ้าในหน้าห้องเฮ้ย ทำไมดีจังเลยเราเก็บเสื้อผ้าให้เราไหมเรารู้ว่าเราจะมาอยู่ที่นี่นะ ตื่นเช้ามาปุ๊บแม่ก็ขนเสื้อผ้ามาจากบ้านมาให้อีกเด้
ต้องพิจารณาตัวเอง
เบียร์ก็ถามว่าคุณติ๋วจะให้เบียร์ไปอยู่ที่โน่นกี่วัน คุณติ๋วว่า บ่ต้องมาก็ได้ไปโลด เบียร์เลยเอ้ยก็แสดงว่าเขาอนุญาตเราใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่ต้องมาก็ได้ไปโลดแล้วก็
แสดงว่าเขาอนุญาต
ใช่
อันนี้คิดไปเองหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ประชดใช่ไหม
ก็ไม่รู้พี่เขาบอกไปโลดไม่ต้องมาก็ได้
แอนบอนอ
แอนบอละ
แอนบอละ
เพราะว่าเลยตัดสินใจมา
ก็เห็นบ่าวเบียร์สนุกแล้วก็ชอบที่นี่เลย
ใช่ใช่ก็เลยมา entertain ด้วยแหละ
ใช่ไปเรา
โอเคเดี๋ยวรอฟังผลงานพี่เพชรนะ
ใช่สิ่งเดียวที่ไอขอ
ใช่ครับ
MV ก็เล่นเองเลย
ใช่ถ่ายทำเองลองดู
ฉบับ cover เนาะ
ใช่ครับ
ฝาก FC ดูด้วยนะฝากเมย์ช่องเมเดย์
ขอบคุณมากขอบคุณเด้อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีครับ